หนึ่ง ยำจานใหญ่รสเด็ด ยุคนี้บอกเลยว่าเมนูที่มาแรงและต่อคิวกันยาวสุดๆก็คือร้านยำ ซึ่งไม่ใช่ยำแบบใส่เส้นมาม่าหรือวุ้นเส้นชามเล็กๆแบบทั่วไปกันค่ะ แต่ต้องเป็นยำที่มีแต่เครื่องเลิศๆอย่างหมูยอ ไข่แดงเค็ม กุ้งสด ปูม้า ปลาหมึกเป็นต้น ผนวกกับการปรุงรสที่จัดจ้านและปลาร้าเข้าไป รับรองว่าถูกปากคนไทยที่ชอบรับประทานอาหารแซ่บๆอย่างแน่นอน ขายที่ไหนคิวยาวที่นั่นแน่ ทำเลที่เหมาะสม ใกล้สถานศึกษาใหญ่ๆ อย่างมหาวิทยาลัย หรือตลาดใหญ่ๆที่คนแน่นๆ แต่ควรจะมีพื้นที่ให้ลูกค้าได้นั่งด้วยค่ะ อย่างเช่น ตลาดนัดรถไฟ ตลาดอินดี้ดาวคะนอง ตลาดเลียบด่วนเป็นต้น ราคาขาย เจ็ดสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป แต่ถ้าจะขายราคาที่สูง ต้องอย่าลืมว่าอาหารต้องมีรสชาติที่ดีและวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ไม่เช่นนั้นลูกค้าอาจจะมาแค่ครั้งเดียวค่ะ สอง กุ้งถัง หนึ่งในเมนูยอดฮิตในตลาดนัดกลางคืน ขอแนะนำเมนูกุ้งถัง เมนูทานเพลิน และเหมาะกับช่วงเวลาแห่งการสังสรรค์มากๆ แถมยังมีลักษณะการเสิร์ฟค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ เพราะไม่เสิร์ฟในจาน แต่เทลงบนโต๊ะ พร้อมกระดาษปูรอง เทกุ้งลงไปแล้วราดซอสสูตรเฉพาะของร้านแบบฉ่ำๆ ซึ่งเพียงแค่ลูกค้าเดินผ่านก็ต้องเหลียวหลังกลับมามองกันอย่างแน่นอน ทำเลที่เหมาะสม ตลาดนัดกลางคืน ตลาดนัดวัยรุ่น ตลาดนัดทั่วไป ราคาขาย ขายเป็นเซตแบ่งตามขนาดได้แก่ S M และ L ราคาที่เหมาะสม กุ้งถังล้วน ไซส์ S หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท กุ้งถังล้วน ไซส์ M สองร้อยแปดสิบเก้า บาท และชุดรวมซีฟู้ด ราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมค่ะ สาม หม้อไฟเกาหลี หม้อไฟเกาหลีอีกหนึ่งเมนูทำกำไรดีๆ ที่เหมาะกับการขายตอนเย็น โดยเมนูนี้เป็นเมนูหม้อไฟเอาใจคนรักอาหารต้มๆลวกๆ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่ชื่นชอบวัฒนธรรมเกาหลี ก็จะมีความชอบอาหารเกาหลีเป็นส่วนมาก ซึ่งเมนูหม้อไฟเกาหลีก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้รับความนิยมตามตลาดนัดกลางคืน ทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพทำเงินที่น่าสนใจค่ะ ทำเลที่เหมาะสม ตลาดนัดกลางคืน ตลาดนัดวัยรุ่น ใกล้แหล่งสถานศึกษา ราคาขาย ขายเป็นเซตแบ่งตามขนาด เริ่มต้นด้วยราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อชุด ราคาตัวอย่างสำหรับเซตหม้อไฟเกาหลี สองร้อยแปดสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามร้อยห้าสิบ บาท และ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทเป็นต้นค่ะ สี่ ข้าวขาหมู เมนูสุดคลาสสิกตลอดกาล ทุกยุคทุกสมัยต้องยกให้เมนูข้าวขาหมู ที่เหมาะกับการค้าขายตอนเย็นหรือค่ำคืน เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดิบขายดีและยอดฮิตอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับข้าวขาหมู ใครที่เหนื่อยจากการเรียนหรือทำงาน ก็อยากรับประทานอาหารที่อิ่มท้อง ทำให้ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ได้รับความนิยมสูง และยังเหมาะสำหรับการขายตามตลาดนัดทั่วไป หรือตามตลาดโต้รุ่งต่างๆด้วยค่ะ ทำเลที่เหมาะสม ตลาดนัดทั่วไป ตลาดโต้รุ่ง แหล่งชุมชน หน้าโรงงาน ราคาขาย ข้าวขาหมูชุดละ สามสิบห้า บาท ไปจนถึง สี่สิบ บาท ขาหมูเป็นกับข้าว ถุงละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทค่ะ ห้า บาร์บีคิว เมนูบาร์บีคิวเป็นอีกเมนูที่สามารถอร่อยได้แบบง่ายๆ ระหว่างที่เดินช้อปปิ้ง ก็สามารถรับประทานบาร์บีคิวรองท้องไปด้วย เพราะทำง่ายใช้เวลารอไม่นาน แถมยังเป็นเมนูที่อร่อยตลอดกาลค่ะ ทำเลที่เหมาะสม หน้าสถานศึกษา ตลาดนัดทั่วไป ตลาดนัดวัยรุ่น ราคาขาย ไม้ละ สิบ บาท ไปจนถึง ยี่สิบ บาท ขึ้นอยู่กับปริมาณค่ะ หก ปลาหมึกย่าง เมนูยอดฮิตตลอดกาลไม่แพ้กันก็คือปลาหมึกย่าง อาหารทะเลกับน้ำจิ้มแซ่บๆ รสเด็ดเป็นอะไรที่คู่กันและเข้ากันสุดๆ ส่วนใหญ่ขายกันทีก็หมดเกลี้ยง ยิ่งร้านไหนปลาหมึกสด หรือมีสูตรน้ำจิ้มสุดแซ่บ ก็จะได้เห็นลูกค้าต่อคิวกันรอบร้าน แถมยังกินง่าย กินเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ จึงไม่แปลกที่จะเป็นเมนูยอดฮิตขายดีตลอดกาลค่ะ ทำเลที่เหมาะสม ตลาดนัดกลางคืน ตลาดนัดวัยรุ่น ใกล้แหล่งสถานศึกษา แหล่งชุมชน ราคาขาย เริ่มต้นที่ไม้ละ ยี่สิบห้า บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนของปลาหมึกที่ขาย และขนาดของตัวปลาหมึกค่ะ เจ็ด หมูจุ่ม อีกเมนูยามเย็นที่เหมาะกับการสังสรรค์นั่นคือหมูจุ่มหรือจิ้มจุ่มนั่นเอง โดยเมนูเอาใจทั้งคอเนื้อและคอผัก มีน้ำจิ้มสุดแซ่บไว้กินกับหมูจุ่มที่ขึ้นจากหม้อดินร้อนๆ ความคลาสสิกแบบนี้ใครๆก็ชอบค่ะ ทำเลที่เหมาะสม แหล่งชุมชน ริมถนน หน้าโรงงาน หน้าสถานศึกษา ราคาขาย โดยทั่วไปก็จะมีการตั้งราคาเป็นชุดๆ ชุดละ เก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณเนื้อและผักค่ะ แปด ชานมไข่มุก เครื่องดื่มยอดฮิตที่แน่นอนว่าถูกใจเหล่าวัยรุ่นและสาวๆที่รักของหวาน แถมดื่มและเคี้ยวง่ายก็ต้องชานมไข่มุก จะเดินช้อปปิ้งไปดื่มไปก็ได้ แถมรองท้องได้ดี ซึ่งต้นทุนก็ไม่สูง ชานมไข่มุกจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ ทำเลที่เหมาะสม หน้าสถานศึกษา ตลาดนัดทั่วไป ตลาดนัดวัยรุ่น แหล่งชุมชน ราคาขาย สิบเก้า บาทไปจนถึง สามสิบ บาทต่อแก้ว เก้า หม่าล่า ถ้าพูดถึงอาหารยอดฮิตในภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่ เชียงรายก็ไม่พ้น หม่าล่า ซึ่งตอนนี้ได้ลามมาถึงภาคอื่นๆด้วย รสชาติที่เผ็ดและชา เนื่องจากสูตรเครื่องเทศมาจากทางตอนใต้ของจีน ลักษณะเหมือนพริกป่น ทั้งเอาไปต้ม ผัด ย่าง ซึ่งคนไทยอย่างเรานิยมทานกับเนื้อต่างๆ และเน้นไปทางปิ้งย่าง ซึ่งก็ให้รสชาติที่อร่อย และแตกต่างไปจากการหมักหมูหมักไก่แบบสูตรเดิมๆ ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะเป็นเมนูที่ฮิตสุดๆ ค่ะทำเลที่เหมาะสม หน้าสถานศึกษา ตลาดนัดทั่วไป ตลาดนัดวัยรุ่น ตลาดนัดกลางคืน ราคาขายไม้ละ ห้า บาทไปจนถึง สิบ บาทค่ะ สิบ เสื้อผ้ามือสอง กระแสแฟชั่นต่างๆ ก็มาไวไปไว จะให้ซื้อสินค้ามือหนึ่งอย่างเดียวแล้ว ก็ต้องคอยโละคอยเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆ ซึ่งอาจจะไม่ไหวสำหรับสายแฟชั่น ดังนั้นสินค้ามือสองที่สภาพยังดี และมีราคาที่ถูก ก็ยังเป็นที่สนใจของลูกค้าค่ะ แม้ไม่ใช่สายแฟชั่น แต่ถ้าหากได้ของแบรนด์เนมคุณภาพดีที่ราคาถูกๆ ใครๆ ก็ต้องอยากแวะเข้ามาชมสินค้า และซื้อติดไม้ติดมือกันกลับบ้าน เพราะราคาไม่แพง ซื้อไว้ก็ไม่เสียหาย การขายเสื้อผ้ามือสองจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ไม่แพ้การขายของกินเช่นกันค่ะ ทำเลที่เหมาะสม ตลาดนัดกลางคืน ตลาดนัดทั่วไป ตลาดนัดวัยรุ่น แหล่งชุมชน ราคาขาย ส่วนใหญ่ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทขึ้นไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสภาพสินค้า หากคุณภาพสินค้ายังประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสามารถที่จะตั้งราคาได้สูงอีกค่ะ